สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดวายจะพาลงทุ่งนะคะ เพื่อนๆ ดูเส้นทางที่แอดวายจะลงไปทุ่งนานะคะ เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้อีกเส้นทางหนึ่งนะคะ แอดวายจะพาไปลงทุ่งนา แอดวายจะไปได้ยังไง เพราะว่าแต่แอดวายก็จะไปนะคะ เพื่อนๆไปกับแอดวายนะ เดี๋ยวแอดวายมากับจักรยานคู่ใจนะคะ เดี๋ยว ไม่รู้นะว่าเส้นทางนี้มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะนั้นแอดวายจะค่อยๆพาเดินไปนะ ไปบันได เนี่ย ถนนไปทุ่งนานะคะ นี่เราก็จะค่อยๆเดินไปเนาะ โอ้โห ดูเส้นทางนะคะ เพื่อนๆ เราจะเดินไปทางไหนเนี่ย โอ้โหโคลนจมโคลนแน่เลย ไม่กล้าจอดรถไว้เนาะ ได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้วก็ต้องมาไปต่อ เดี๋ยวนะคะ อาจจะลำบากหน่อยเนาะ ก็ขับจักรยานมาตั้งไกลแล้วเนาะ จะถอยกลับก็ไม่ได้เนาะ เอาอะดูดิ ดูนะคะ ว่าล้อมันขนาดไหน <laughs> เนี่ย เราจะมาแบบนี้กัน เดี๋ยวให้ผ่านเส้นทางนี้ก่อนเนาะ โอ้โห ลึกเนาะ ลึกจัง ล้อรถมันฝืดจัง ติดโคลนนะคะ โอ้ย หอบละ <laughs> หอบละ นี่นะคะ ชีวิตยูทูบนะคะ ขึ้นได้แล้ว หอบเหมือนกันเนาะ ก็จะค่อยๆเดินเนาะ จะได้ชมทิวทัศน์ไปด้วย ที่ตรงนี้ไม่เคยมานะคะเพื่อนๆ โหดูท้องฟ้าก็มีเมฆเริ่มแล้วค่ะ โอ้ข้างในก็ปลูกอะไรอะ่ะ มีใครอยู่ไหมคะ ไม่ใช่มีเจ้าบ้านนะ เจ้าที่นะวิ่งป่าราบนะเราจะจอดจักรยานไว้ตรงนี้ดีกว่า รู้สึกว่าเส้นทางนี้จะเละมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินเอานะคะ เดี๋ยวเราขอจอดเครื่องบินเราไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ จับจักรยานไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนะคะ โอ้โหดีดตึงเลยนะคะ เราก็จะเก็บอุปกรณ์ของเราไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูชมทุ่งนานะคะ เนี่ยทางนี้แหละที่เขาบอกว่าข้าวกำลังสวยนะคะ อาทิตย์ที่แล้วแอดวายไม่ได้มาทางนี้นะคะ แต่อาทิตย์นี้แอดวายได้มีโอกาสมาเนาะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ จริงด้วย โอ้ย ต้นข้าวกำลังตั้งตัวสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ ดูสิคะเพื่อนๆ ข้าวตรงนี้เขาปักดำนะคะ ข้าวเขาปักดำก็จะสวยเป็นกออย่างนี้แหละค่ะ ถ้าเป็นนาหวานเนาะ ถ้าเป็นนาหวานก็จะหนาแน่นไปเลยนะคะ แต่นาตรงนี้เขาปักดำเนาะ นาปักดำก็จะสวยนะคะ พอข้าวแตกกอมาก็ได้รวงข้าวเนาะ นะคะเพื่อนๆ ที่นี่เป็นนาปักดำเหรอ เดี๋ยวเราไปชมข้างหน้าเนาะ รับชมท้องฟ้าไปด้วยเนาะแล้วจะวิ่งกลับบ้านทันไหม พอเมฆฝนกำลังจะเคลื่อนตัวมาแล้วนะคะ โอ้น้ำเยอะจังเลย โอ้ข้าวสวยแน่ๆเลย ที่ตรงนี้เราไม่เคยมาเนาะ แต่เห็นเขาแนะนำมาเนาะบอกว่าข้างล่างนะข้าวกำลังสวย ก็สวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ โหนี่ทุ่งหญ้านะเนี่ย ตรงนี้ทุ่งหญ้านะคะ นี่ตรงนี้ทุ่งหญ้าเนาะ ตรงนี้ทุ่งหญ้า อันนี้นาหวานนะคะ ตรงนี้นาหวานเนาะ ส่วนกลางๆที่เป็นหย่อม คือเขาเกี่ยวออกไปนะคะ เขาเกี่ยวเพื่อที่จะได้ข้าวงอกขึ้นมาใหม่เนาะ อันนี้พอจะรู้นะคะ เพราะว่า ทุกๆปีเขาก็ทำกันอย่างนี้เนาะ นะคะ โอ้ท้องฟ้าสวยมากเลย อีกไม่นานก็จะมีฝนแล้วนี่ เหมือนเมื่อวานนี้เลยเนาะ เมื่อวานนี้ก็อย่างนี้แหละ เมฆลอยกระจายแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ พาออกมาชมทุ่งกว้างแล้ว โอ้โหดูข้างนี้สิคะเพื่อนๆ ดูท้องฟ้าข้างนี้ ดูสิคะเพื่อนๆ มาแล้วกลุ่มเบิ่มเลย นะคะเพื่อนๆดูสิคะ แอดบายจะกลับถึงบ้านทันไหมนี่ ดูสิคะ เมฆกระจาย จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาแล้วข้างทิศตะวันตกนะคะ มา ชมข้างนี้ดูก่อน มา เราจะมานั่งพักก่อนเนาะ เราจะดูท้องนาไปพลางๆนะคะ เราก็ยังสนใจกับเมฆกลุ่มนั้นอยู่นะคะ ฝนหน้านี้ช่วยถ้าได้ตกแล้วนะคะ ตกมาทันทีทันใดเลยนะคะเพื่อนๆ เสียงป๋อมป๋อมป๋อม เสียงป๋อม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 เนาะนี่ดูต้นข้าวอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นนาดานาที่เขาหวาน ไม่ใช่ ก็โตแล้วดูยากนะคะเพื่อนๆ แต่ มันก็มีนาอยากนาที่หวานนะคะ นาที่หวานห่างๆเนาะ น่าจะเป็นนาหวานหรือเปล่า นาหวานค่ะนาหวานนะคะ เป็นนาหวานค่ะ ไม่ใช่นาปักดำนะคะ พักเหนื่อยแล้วเราก็เดินต่อเนาะ เราก็เดินต่อ อย่าลืมมองธรรมชาติไปด้วยเด้อข้างบนเดี๋ยววิ่งไม่ทัน นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาก็จะปักดำเขาเรียกว่าซ่อมข้าวนะคะ ที่เป็นหย่อมๆเป็น ระยะห่างนะคะเขาจะซ่อมข้าวเนาะ ตรงนั้นอาจจะเป็นที่เขาถอนกล้าไปนะคะ น่าจะเป็นกล้านะคะ ตรงนี้คือที่หว่านข้าวเนาะ ทีนี้เขาถอนกล้าไปแล้วเนาะ ทีนี้มันก็เป็นที่ว่างเขาก็เลยเอาข้าวที่เหลือจากกลุ่มนี้แหละ เอาไปปักซ่อมนะคะ คือเรียกว่าซ่อมข้าวเนาะ โอเคนะ ไปเดินต่อไปอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับ เพราะไอ้เมฆกลุ่มนั้นแหละ ต้นกระบอกเยอะแยะเลยนะคะ ต้นกระบอกที่นี่ราคาดีนะคะท่าน ราคาดีมาก ต้นหนึ่งก็เป็นพันๆนะคะ เขานิยมเอามาทำเป็นถ่านนะคะเพื่อนๆ ต้นกระบอกนี้ไม่นิยมเอาไปทำบ้านนะคะ เพราะว่าชื่อกระบอกเป็นสัญลักษณ์ ของสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ เขาจะยึดเอาคำว่าบกนะคะบกก็คือรถนะคะ เขาห้ามเอาไปทำบ้านนะคะเพื่อนๆ ต้นกระบอกที่มองไปข้างหน้านะคะ เขาจะใช้ประโยชน์โดยการเผาถ่าน เผาถ่านมากระสอบป่านหนึ่งก็ตกไป250-300นะคะ แต่ก็ ค่าตัดเลื่อยอะแพงนะคะ ใครใช้ถ่านอย่าบอกว่าแพงนะคะ ขั้นตอนในการทำถ่านนี่ยากมากหลายขั้นตอนนะคะเพื่อนๆ นะคะ อะไรที่เราทำไม่ได้เราก็ยอมรับสภาพเนาะ มันก็ยังมีหอยเชอรี่ของชาวนาปะปนอยู่จริงๆนะคะข้างในลอยตุ้มป่องตุ้มป่อง บางตัวก็ลอยนะคะลอยคือความหมายก็คือ นะคะ นี่ข้างนี้ อาจจะเหวี่ยงกล้องไปเร็วไปหน่อยนะคะเพื่อนๆนี่ไงข้าวติดละ กำลังรอรับ ตรงนี้ยังไม่ปักดำเสร็จ สงสัยจะกลับมาทำทีหลังเนาะ ข้างทิศตะวันออกค่อนข้างจะแจ่มนะคะท้องฟ้าแจ่ม โอ้โห สวยงามไหมคะ มองไปนะคะมองยาวๆทอดยาวๆนะคะ เมืองไทยเห็น เมืองไทยมีอุดมสมบูรณ์ไป ก็ได้เฉพาะที่พื้นนาสีเขียวนี่แหละค่ะ ถ้าเข้าหน้าแล้งก็แห้งแล้งนะคะเพื่อนๆ โอ้เมฆกลุ่มนี้ก็มีใหญ่เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเก็บคลิปนี้แล้วเราก็จะรีบกลับนะคะ ฝากกดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะคะ เนี่ยต้นกระบกต้นนี้ก็สวยนะคะ รูปร่างแปลกๆรูปร่างแปลกๆเนาะ เป็นต้นกระบกนะคะเพื่อนๆ อันนี้เพิ่งปักดำเสร็จนะคะ ก็ยังไม่ทรงตัวนะคะ กล้าข้าวก็ยังไม่ทรงตัวเนาะ จะเห็นได้ชัดจากตรงที่เขาแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ส่วนที่สีเขียวนี่นะคะ คือเขา พอข้าว เขาเรียกว่าข้าวติดเนาะ ข้าวทรงตัวเขาก็จะหว่านปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ หว่านปุ๋ยแล้ว กล้าข้าวเขาก็จะเขียวนะคะ เขาก็จะแล้วก็น้ำท่าเขาก็ได้ด้วยนะ ดูสิคะเพื่อนๆ แต่ส่วนข้างนี้นะคะ ก็รอให้ทรงตัวกว่านี้ก่อนนะคะ เขาถึงจะมีการ หว่านปุ๋ยคือฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนนะคะ ถ้าปลูกในที่สวนเขาก็เรียกว่ายูเรียเนาะ เขาก็จะใส่ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียที่เป็นเม็ดเม็ดสีขาวๆที่ใส่กับต้นไม้นะคะ เขาก็จะมีขั้นตอนหลายวิธีเหมือนกันนะชาวนา เนี่ย พี่หอยเชอรี่กำลังลอยตุ้มป่องตุ้มป่องนะคะ บางตัวก็ตาย บางตัวก็ คลานเข้าไปเกาะอยู่ตรงต้นข้าวของชาวนานะคะ เพื่อนๆ มีเขียดน้อยป๋อมแปมด้วยเนาะ ตรงนี้มีสระด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะข้ามมาฝั่งนี้ด้วยนะ เราจะไปชมที่นาของเพื่อนบ้านนะ ไม่ใช่ของแอดไวเด้อ แอดไวก็เก็บเกล็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากอีกเหมือนเดิมนะคะ ท้องไร่ท้องนานะคะ นี่ตรงนี้เขาก็จะ ขุดสระน้ำนะคะ เอาไว้รองรับหน้าแล้งนะคะ เลี้ยงปลาไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็มีท่อระบายน้ำ ไหลลงมา มีที่ดักปลาด้วยโอ้นี่ไง ตรงนี้นะคะ ถ้าน้ำมาแรงๆเนี่ยเขาก็จะใช้อะไรใส่ดักปลานะคะ ก็ที่ทำมาหากินเขามีเยอะเนาะ ถ้ามีที่นา โอ้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ เราไม่ได้ข้ามไปนะคะ เพราะฝนตกค่ะ อันนี้เป็นที่นาของอาจารย์ที่เขาเกษียณเมื่อปีที่แล้วนะคะ คือคุ้นเคยกันอยู่นะคะ ท่านเกษียณเมื่อปีที่แล้วท่านเลยมาทำหนองนาที่นี่นะคะ ว้าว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 นกบินจับปลา นะคะเพื่อนๆ ก็ดีไปอีกอย่างเนาะ ขุดสระเอาไว้เป็นที่รองรับหน้าน้ำไม่มีตอนที่หน้าแล้งนะจ๊ะ ก็ส่วนข้างบนคงจะปลูกผักเนาะ ไอเดียไอเดีย ต้อนรับ วัยเกษียณได้ดีมาก ท่านคุณครูท่านอาจารย์ วันนี้ก็จะมีปลาซิวไหม นี่ไงก็ใส่อะไรไว้นะ อุ้ย เพื่อนมองแล้ว เพื่อนเห่าแล้วนะคะ สงสัยจะได้เดินทางกลับนะจ๊ะ ไปไปไป เดินทางกลับนะคะ ข้างหน้ามีเพื่อนเห่านะคะ อันนี้ก็จะมีหญ้านะคะ หญ้าเขาเรียกว่าหญ้ากลากานะคะ หญ้ากา เคยได้ยินมาจำมานะคะ เขาจะเรียกหญ้ากา หญ้าพวกนี้นะคะ มันมีที่ไปที่มานะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนไม่มีนะคะ มันมากับปุ๋ยค่ะ มากับปุ๋ยหญ้าพวกนี้นะคะ เนี่ยที่ชาวนาเอือมละอาก็คือหญ้าแบบนี้ละค่ะ กำลังวิเคราะห์หาสาเหตุอยู่หญ้าพวกนี้มาจากไหน สรุปลงความเห็น ชาวนาบางท่านก็บอกว่า ค่ะ ตามนั้นนะคะ ตะกี้นี่ผมเผลอพูดไป เนาะเราก็จะเดินทางกลับนะคะ เพราะว่า ตะกี้นี้บอกไปแล้วว่า <laughs> มีเจ้าที่เห่าละ นะคะ เพื่อนๆ เราก็จะเดินทางกลับ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนๆ อาทิตย์ละครั้งชมธรรมชาติยาวๆอย่างนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดในการบรรยายการพูดก็กราบขออภัยด้วยนะคะ แอดบายวายก็ เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ดูข้าวดูไปพลางๆนะคะ แล้วก็กลับมาดูข้าวที่กำลังเขียว คลึ้มนะคะ อีกไม่นานเกินรอ ก็จะออกรวงแล้วนะคะ ประมาณ เข้าพรรษาหลังเข้าพรรษานะคะ ออกพรรษานี่แหละ ข้าวที่นี่ก็จะเป็นสีทองนะคะ ดูมองไปข้างหลังข้างหน้า คิดดูสิคะถ้าเหลืองอลามหมดแล้วจะเป็นทุ่งทองได้ไหม ถึงช่วงนั้นแอดวายจะพามาเก็บภาพนี้อีกนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม กดไลค์กดติดตามให้แอดไวๆด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เดินทางกลับกันแล้ว บ๊ายบายค่ะ